จำได้
อ๋อแบบหมอลำก็จำได้
เพราะว่ามีคิ้วไปตัดคิ้วมาเวลาออกไปข้างนอกหน้าสดอย่างเงี้ยมันก็มีคิ้วเราก็ไม่ต้องแต่งหน้าอะไรมากมายคนก็จำได้ บางทีก็แบบเข้ามาถามก่อนใช่พี่กล้วยไหมคะอะไรประมาณนี้ก็เลยอ๋อใช่ค่ะพี่หนูขอถ่ายรูปด้วยหน่อยแต่ว่าเขาจะบอกว่าในกล้องอ่ะ จะตัวใหญ่แต่ว่าตัวจริงอ่ะตัวเล็กมาก
หน่อยแห้ง
<laughs>
หน่อยแห้งพี่น้องหน่อยอีหลี
สวัสดีทุกคนค่ะ
อันนี้เป็นไลฟ์แรกที่ได้นั่งกับบอสตั้งแต่เปิดตั้งแต่นั้นมาไม่ได้ไลฟ์เพราะอะไรกับชินจังตอนนั้น
ใช่
ยังไม่ให้ไลฟ์ตั้งแต่เทียบไม่ได้สอนแล้วเทียพี่น้อง
จะบ่ว่างก็เคลียร์งานหลาย
เห็นมีดำมงดามาก็เลยสิมาสอบพี่น้องเขาก็ได้หนึ่งแชร์หน่อยเร็ว
สวัสดีทุกคนนะคะ
ถึงเสือนอน
ไปปลุกบอดพี่น้องแล้วฮะก็ตื่นเบื้องหน้าแล้วว่าแหละตื่นอยู่
ตื่นแล้วเดี๋ยววันนี้เที่ยงคืนถึงตี 2นะครับ
เที่ยงคืนถึงตี 2 ใครนี่
ใครหนีพะนะเห็นบ่ล่ะ
น้องกล้วยเปรมกระมนค่ะบ่แต่งหน้าจำได้บ่พี่น้อง
จำว่าได้ดอก จำว่าได้พี่น้อง อันนี้เขาได้ถือเพลงวะนี่เปิดการแจ้งเตือนวะนี่
สวัสดีค่ะ
ได้พี่
ค่ายเพลง 3 ทุ่มครึ่ง
3 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวหนูไปแชร์ออกหน้าเฟซด้วย
เนี่ยบอสก็แชร์ด้วยอีกเครื่องหนึ่งเดี๋ยววะ พี่น้องมาเด้อ วันนี้มีงานที่ตะวันแดงอุบลนะครับ
อืม
อุบลหารในระดับพันตื่นอีหลี
มุกดาหาร เห็นบอกแล้วว่าท่านตื่นพี่น้องสวัสดีครับบอสกับน้องกล้วยสวัสดีค่ะ
อ้าววันตื่น
ใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้หน่อยนะคะ
เอา แชร์ก่อน พี่น้องพองพายส์
มาแล้วมาแล้วทุกคนค่ะ
มาแล้ว
สวัสดีทุกคนเลยนะคะมาแล้วแฟนจ้า
เดี๋ยววันนี้จะมาสับสอนเรื่องชีวิตส่วนตัวบางคนก็ไม่รู้จักหรอกกล้วยเป็นใครมาจากไหนคือถ้าคนไม่ได้ดูหมอลำจริงๆอาจจะไม่รู้จักเนาะ
ใช่
แต่ว่าแบบพวกหมอลำเนี่ยเขาก็จะรู้จักกันละเขาก็จะอันนี้แต่ว่าในแบบพวกของคนต่อไปก็อาจจะไม่รู้จักอินฟูอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ก็จะตามไปน้ำสอบไปน้ำเมื่อในตำบะฮุงซูบอลกินเดอร์
นี
ถ้าตำบะฮุงแซ่บแสดงว่า
่ ว่า
มีวาสนา
เทยังไงเนาะผงชูรสสิบ่เทลงจะเคิง
ไม่ ถ้าตำบะฮุงแซ่บแสดงว่ามีวาสนาไปนามาหลังใดพี่น้อง
บอสอยู่ใส่วันนี้ตะวันแดงมุกดาหารพี่น้อง
มุกดาหารต่ำกันบ่ต่ำไปน้ำไปน้ำเนาะอันนี้เราพริกต่ำแซ่บบ่นี่
มาค่ะ เจ้ากินเผ็ดบอ
แต่ว่าหัวเราเขามีปลาร้าแซ่บอยู่เห็นแต่กับแซ่บก็บ่ล่ะ
ปลาร้าอะไรคะ
ปลาร้าสิริพร
ว้ายเลิศละเนาะ
นี่นะครับทางไหนก็อร่อย
เจ้ากินเผ็ดบอบอสบ่เผ็ดดอกเนาะ
ได้หมดเลย ตำมาเลยในโอ้สิหน่อยโพด
เอา
แสดงว่าคนไม่กินเผ็ดใช่ไหมนี่
<laughs> กินเผ็ดไม่ มันก็ได้อยู่แต่ว่า
อันนี้ 4 เม็ดนะนี่มันจะรู้เรื่องอะไรไหมนี่
5 เมตรนะบอสจะบอกให้
โอ้แต่บุ้งหาเม็ด
แล้วบ่
เอาซี่แหลกบอผสมใส่
พี่ก็ว่ากันก็จ้า
เห็นไหมล่ะลีลาท่าทาง ลีลาท่าทางไม่ธรรมดานะครับนอกจากร้องเพลงก็ตำหงได้ด้วย แจ้งเตือนนะพี่น้องพี่บุ๊กแจ้งเตือนปะน้องน่ารักเสียงดีมาก
ขอบคุณครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะทุกคนวันนี้เราจะมา ตอบเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องที่ด่ามากกันนะจ๊ะ ตามมาพุ่งไปนะพี่น้อง
เอา
ดราม่าเรื่อง
ดราม่าเรื่องหลายเรื่องอยู่ไปหนึ่งพันหนึ่งก่อน
เรื่องแรกเลย
เท้าความแบบฉันชอบเท้าความนะเท้าความ
เดี๋ยวจะ เท้าให้
เรื่องเท้าสะเอวแล้วแม่
จะเท้าความให้
เรื่องแรกเลย
ทำไมถึงได้มาเป็นศิลปิน
ศิลปินเดี่ยวนี้แหละค่ะ
ใช่เอาตรง
ไม่ศิลปินตั้งแต่แรกอ่ะ
อันนี้พูดก่อนนะจริงๆแล้วเพื่อนไม่รู้จักกล้วยไปกันหมดนะ
เออ
ไม่รู้จักมาก่อนนะ
จริงบางคนไม่รู้จักจริงๆค่ะ
ไม่รู้จักไม่ใช่ปีนี้ไม่รู้จักนะไม่
ก่อนหน้านี้
ก่อนประมาณช่วง ก่อนที่จะลงอ่ะก็ไม่รู้จักนะ ตอนที่อยู่ระเบียบฉันก็ไม่รู้จักนะ
ใช่ไหม
ฉันรู้จักตอน
ฉันรู้จักตอนระเบียบ
บอสหูจักนี่
เออ
บอสบิ๊กไม่รู้จักกล้วยอะไรตอนระเบียบไม่รู้จักเลยรู้จักตอนที่ออกแล้วมันขึ้นมาใน YouTube ปึ๊กนึงเอาผู้ใดนี่
อืม
แล้วมันเรียงกันกับเซตพวกนั้นน่ะถึงรู้จัก แล้วพอจะไปดูเอาออกแล้วนี่แม่
ใช่
แมนเพิ่งมืดตอนนั้น
เอาถามเลยแบบคือได้เข้ามาในวงการร้องเพลงนักร้อง
เป็นหมอลำเลยเหรอแม่ ตอนแรกร้องผับค่ะ หนูร้องเพลงอยู่ผับ
เอาผับแล้วมาเป็นหมอลำ
เนี่ย
แล้วทีเนี้ย มีผู้บ่าวมือกลองวงหมอลำหมู่มาชอบ
โอ้ยบอกได้บอกได้ว่านี่
และแลน้ำก้นผู้บ่าวบอกได้ปะดิ
คนจังหวัดไหนนี่เป็นคนจังหวัดไหน
กาฬสินธุ์ค่ะพ่อเป็นคนร้อยเอ็ดแต่กี้แต่น้อยๆก็เรียนอยู่ร้อยเอ็ดแม่นค่ะ
อ่า เป็นนักร้องร้องน้ำผับน้
อืม
แม่นค่ะแต่ว่าตอนเด็กๆหนูเป็นนักร้องวงโปงลางนะคะ
ำร้านอาหาร
อื
ทุกคน
อ๋อเขามีพื้นฐานอยู่แล้ว
ม
ใช่
สมัยเรียนอยู่แล้วบอก
ก็ขึ้นเวทีตั้งแต่ป.4 ค่ะ
อืม
ขึ้นป.4 ประกวดร้องเพลงป.4 แล้วก็ป.5 ก็เป็น
พูดสดๆพูดสดๆใช่ไหมนี่ สดใช่ไหม
ต่อเสือ
บชัดเพราะว่าจัดแขวมาแล้วมันออก
เออมันชีชีแม่
ชิชิชิแมนค่ะ เป็นจังซี่
มันไม่เป็นสีมันเป็นฉี
แต่ร้องเพลงชัดนะ
เออต้องมีชัด
แล้วทีเนี้ยไปอยู่วงโปงลางไปประกวดโปงลางตลอด
อืม
ใช่นั่นแหละพี่น้องกินบักกอกบักคบวัด
กินใส่เลย
นั่นแหละก็มาก็แบบก็ไปประก
อืม
วดบ่อย แต่ก่อน
อืม
ได้ทีบ้างไม่ได้ทีบ้าง
อืม
ก็เรียนจบก็มาสายทางนี้ก็ ลองพับมันเรื่อยๆจนว่ามีผู้บ่าวมามากนี่แหละค่ะ
เออ
ผู้บ่าวมือกล่องมามาก
มาอันเราอยู่นี่ว่าเป็นนักเอกระเบียบยังเป็นผู้บ่าวเมื่อก่อนสติ
บ่แมนบ่แมนบ่แมนบ่ให้โจทย์
มันจบเตะเอาบ้านหอดเอาบ้านหอดเอา
เออ
วันนี้นี่ก็เลย
ซักแล้วเนาะ
แล้วทีเนี้ย วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาต้องการมือกลองแล้วก็นักร้องผู้หญิงหมอลำผู้หญิง้
โอ
ก็เลยพากันไป แล้วปีฤดูกาลก็ลงเพราะว่าพอวี่เราดึงมือกลองเก่ากับวิไอกับวิรพงษ์วงศิลป์
เอาขึ้นไม่มันจะเป็นนะสามน้อยคืออะไรนะมัน
สาวน้อยปีไหนประมาณ
ปีเล่น ผาแดงนางไอปี60 5960ไม่หรอกค่ะ
ปี ปีบอโจมากไป
มาแล้วเหมือนจะทำปีแรกเลย น่าจะทำปีแรกที่เล่นผาแดงนางไอ
ครูบีมาไป
ครูบี้ตอนนั้นเพิ่งหนูมาสนิทกับแกตอนที่หนูออกไปแล้วด้วยซ้ำ
ผู้อยู่นี่คือเคยอยู่สาวน้อยมาก่อนเหรอ
ใช่อยู่สาวน้อย
อ๋อนี่เคยอยู่สาวน้อยมาก่อนตั้งแต่แรกเลย
ใช่ค่ะ
วงแรกไหม
วงแรกค่ะ
วงแรกของหมอลำ
อ๋อนี่อันนี้ก็ไม่รู้เลยนี่
เออ
พี่นก
อันนี้ก็ไม่เคยรู้
หนูไปอยู่แรกๆหนูไห้เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือ
ลำบาก
วันนั้นใช่ค่ะ ไปพักแรม วันนั้นไปพักแรมแล้วต้องเดินเท้าเข้ามากินข้าวในหมู่บ้าน หนูร้องไห้หนูทั้งป่าน้ำตาอย่างเงี้ยทำไมมันลำบากขนาดนี้แล้วเราก็ไม่ได้มีแฟนคลับเพราะว่าเราไปกับรถวงไงคะรถ
อืม
อ่ะตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
บัสวง ตอนนั้นอ่ะ ประมาณ23 24 22 23 อู้ทำไมมันลำบากขนาดนี้หมอลำทำไมเขาอยู่ได้คือเราไม่มีแฟนคลับ
อายุ 23 เนี่ยคือกี่ปีที่แล้วนี่
อุ้ยบัวจะ
บอกอยู่จะปีแล้วนี่
ปีแรก
โอ้ยหลายแห้ง
ของบอโจ
ปีแรกว่าจอยหรอปี60หรอ
ใช่ปีแรกเลย 65960เนี่ยค่ะ60ประมาณนี้
เกือบ 7-8 ปี
80ปีนี้ 68แล้วนะ
ใช่
ใช่สมัยฉันแต่งหญิงใหม่ๆ
ใช่ หนู
อืม ก็เลยไปอยู่สาวน้อย
น้ำปลาร้าสิริพร คือสาวน้อยเสร็จแล้วก็ปิดฤดูกาลแล้วทีเนี้ยพ่อวีก็เลยบอกให้มือกลองคนนั้นกลับไปอยู่ศิลปินภูไทยก็เลยได้ย้ายกลับมาอยู่ด้วยกัน
เออ อืม
แล้วทีเนี้ยพอหนู มันสีดราม่าจังน้อยพี่เนาะพอหนูเลิกกันกับเขาก็เลยลงกลางฤดูกาลไปพักที่บ้านสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มีเจสซี่แล้วค่ะ
เออ เออ
เจสซี่โทรมานั่งมาสั่นมาอยู่ระเบียบว่าปล่อย
เจซีเนี่ยคือต้องบอกว่าเจซีคือแบบของจากเป็นตลก
เจสซี่คือตลกวงตลกที่อยู่วงระเบียบวาทศิลป์นะคะเป็นตลกเก่าแก่มากแกโทรมาใช่แกอยู่ระเบียบค่ะแกบอกว่าอยากได้นางเอกน้อย
ณตอนนั้นแกอยู่ระเบียบวาทศิลป์ เออ
หนูก็เลยว่าจะคือบ่ล่ะแม่หนูก็เลยว่าจังซี่สิคือบ่ก
อืม เออ อืม
็เลยลองไปเบิ่งวันแรกที่หนูไปอ่ะหนูผอมกว่านี้อีกนะ
โอ้ย
จริงแม่อะน้ำหนักแค่
แค่หมุนยังไงสิ
37อ่ะ37ตอนนี้ยัง 41นะ
จอยก็นี่ก็จะออกไปไว้ใส่เนาะสู
แล้วทีเนี้ยพ่อเอกับพ่อเปียเห็นหน้าหนูนี่มึงมาสั่นเอาเสียงใส่ร้องเพลงหรอประเทศนี้มันมีใส่บ่นี่มาสั่น
เออ
มีแห้งวะ
เออเออ
พ่อเอว่า
อืม
จังไหน ก็เลยแบบก็เลยไปซาว เสียงมันมาจากไหนนี่
อืม
เราก็เลยว่าที่ ก็เริ่มได้รับโอกาสมาแบบ
อืม
จากระเบียบตอนนั้นแล้วก็อยู่ระเบียบยาวไปเลยอยู่ระเบียบ5
อืม
ปีค่ะระเบียบวาทศิลป์ 5 ปี
เออฉัน รู้จักรู้จักกล้วยตอนระเบียบ
มันแปลว่า story เนี่ยคือมาอยู่มาเป็นหมอลำนี่เพราะว่าแฟนพามาเป็นหมอลำใช่ไหมนี่
ใช่ใช่ค่ะ
มือกลอง
เออมือกลองเขาพา
ใช่
เออ
มา
อย่ามาดูเขาเป็นเรื่องเขาเปลี่ยนเรื่องอื่น <laughs> โอ้
วิ
เออเนาะธรรมดาแล้วนะเอกเขาเป็นนางเอกเด้เขาต้องอยู่ขายสวยมาขาย
พี่น้อง น้องเป็นนะ
อยากถามว่า
มาโต้มาเต้มาได้
ตอนอยู่ระเบียบนี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นช่วงที่พีคที่สุดของเราไหม
มาโต้
พีคมากครับ
เออ
ตอนแรกดังเพลงเต้ยลานะเฟียสหนูถือว่าหนูดังที่สุดในชีวิตแล้วพอร้องออกไปแล้วเขาก็แบบตัดคลิปไปลงอุ้ยโคตรดังเลย
เออเออ
อืม
รู้สึกว่าเจะของโคตรดังเลย แต่บอค่ะบอให้อะไรดังมาดังอีหลีตอนตกสลิงพี่น้อง
เคยตกสลิง
ยังไง
ตกสลิงคนติดตามเพิ่มขึ้นประมาณ 20,000
ตกก็ตกอีกแล้วนะลองตกไฮดรอลิกดู
อ๋อ ตกเจ็บเลยเหรอ
ออกนี่บอออกข่าวทุกช่องเลยเรื่องเล่าเช้านี้หนูก็ออกมาแล้ว
อืม
หนูดังก่อนบอสนะคะ หนูได้ออกทีวีก่อนบอสอีก
เออ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าตกสลิง
ตกสลิง
ตกแบบเจ็บเลยป่ะขอโรงพยาบาลบอหรือว่าตกแบบ
เข้าโรงพยาบาลก็ปอเต็กตึงมาบ่แม่นกูไพ่
เออเออเออ
กูไพ่มาเอาหลังห่านเลย
ตายไปถึงตายด้วยนั่นเกือบตาย
กูไพ่มาเอาหลังห่านเลย
อืม
กูภัยแบบมาเอาแบบหลังห่านแบบ ประมาณว่าแบบ เราก็ไปเอ็กซเรย์ตอนแรก ก็ว่าบ่เป็นอีหยังเนาะ
อืม
พักเดือนหนึ่งค่ะหมอไม่ให้เดินแล้วก็กลับไปทำงานได้ประมาณ5 วันก็ปวดขาขึ้นอีก
อืม
ก็เลยไปเอ็กซเรย์อีกรอบ
อืม
เลยไปเอ็กซเรย์อีกรอบหมอก็เลยว่ากระดูกร้าวพักอีกเดือนหนึ่งก็เลยเป็นพัก 2 เดือนค่ะ
อืม
ก็ได้ไปงานเลย
นั่นแหละ ไม่ได้ไปงานเลยนอนอยู่บ้าน นอนอยู่บ้านเลย
อืม
นั่นแหละเขาก็แบบติดตามมาตั้งแต่ตอนนั้นแฟนคลับก็เริ่มแบบเข้ามาอุ้ยน่าสงสารเนาะลูกงานก็ไม่ได้ไปโน่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เป็น feel น้ำบอชิมเมนูเนี่ยค่ะ
อันมิซอน ป้าส้มตำจาก ตำบกฮงไปน้ำเบาชีพ
เออ
เชื่อประวัติไปน้ำพี่น้อง
มีข้าวปุ้นด้วยเด้อนะ
ส้มตำจากคนตกสลิงจะอร่อยไหม
สม สมเข้มหวานจาง
นัว อร่อย
โอเคถ้าบอส
ปลาแดกสีพ่อนี่เพื่อตำกระแซบเขาว่าน่ะม้าตำกระแซบ
โอ้ย
แต่หนูเป็นคนอยู่เด้
ไม่พูดว่า
อ๋อ
คือใครตำก็ถึงขั้นหมาตำก็ยังอร่อย
อืม
อันนี้ก็นัวพี่น้องแซบ ก็เลย
ก็เลยมาอยู่ระเบียบ
มันระเบียบก็เลยออกทำไมถึงออกจากระเบียบมันมีข่าวอะไรเอาซุบซิบนินทาซิ
มันมีเรื่องดราม่าแต่ว่าหนูไม่ได้ทะเลาะกันกับใครนะคะไม่ได้ทะเลาะ
ไม่ได้มีปัญหากันในวง
กับพวกแบบนางเอกหรืออะไรหรือนักดนตรีอะไรเลยนะคะไม่ได้ทะเลาะกันเลยแต่มันเป็นความน้อยใจของตัวเองมันหนูไม่ได้โทษใครเลยหนูผิดเองใช่หนูผิดเองนี่แหละเพราะความน้อยใจแล้วเป็นแบบเรื่องเข้าใจผิดแล้วตัวเองไม่ฟังใครในตอนนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องที่บานปลายมา
คนเดียว
ออกเข้าปัญหาหรอ
ก็เลยได้ออก
ไม่ได้ออกเพราะสุขภาพหรอ
ออก
ออกเพราะตัวเองน้อยใจ
เพราะ น้อยใจด้วยสุขภาพด้วยตอนนั้นลาบ่อยช่วงหน้าหนาวหนูจะลาพ่อบ่อยแต่พ่อก็เข้าใจนะเพราะว่าเวลาหน้าหนาวอ่ะหนูจะปวดขาปวดถึงกระดูกดำเลยใช่ใช่ค่ะแต่พ่อก็แกก็เข้าใจนะ
ที่มันตกใช่ไหม อืม
เพราะ
เพราะแกก็เห็นตอนตกอยู่
ก็ตั้งนี่ก็ได้
ใช่
ก็ตั้งนี่ก็ได้
อุ้ยแม่เชื่อไหมว่าหน้าแกเหลืองเลยอ่ะหน้าแกซีดแบบพ่อเอะตอนที่หนูตกอ่ะ
ตกสลิงนี่มันขาดหรอ
สลิงขาดขาดข้างเดียวก่อน แล้วอีกข้างหนึ่งค่อยขาดดีมากที่ไม่ขาดพร้อมกัน
ไม่แล้วเธอเบาขนาดนี้เธอยังขาดยังงึดเงินเนาะ มันตกเข้ามาหอดจากมาโคตรจะขาดเนาะ
ไม่ได้เซฟหรอกเออมัน
ตอนนั้น25 ปีพอดี เหมือนเบญจเพส
อืม
เหมือน feel เบญจเพส
ไม่แล้วน้ำหนักเท่าไหร่ตอนที่ขาดน้ำหนัก 40
ตอนที่ขาด40ค่ะ
แสดงว่าอีพวกที่มันขึ้นอันเมย์ไงคือบ่ขาดเนาะขาดพูดหน่อยเนาะ
ไหนยังกินเนาะมันกับอัน
สวัสดีค่ะตำบักหุ่งค่ะไอ
มันกันแล้วแต่อันนี้บอแล้วแต่วางเหมือนเรือ
วันนั้นเขาไปเอาวันนั้นเขาไปเอาอะไรวะไปเอาสลีไอตัว
วางสลิงความอะไรด้วย
safety อ่ะอันเก่าที่บ้านมาให้หนูด้วย
อืม
แต่เขาก็ไม่ได้เช็คว่ามันใช้ได้หรือไม่ได้มันจะเป็นตัวเก่าด้วย
มันผิดมันเปลี่ยนตัว
ใช่เปลี่ยนตัว
ด้วยมันก็เลยไม่ใช่อัน
แล้วที่
ที่ใช้ประจำ
ไม่ได้ safety ขาดสลิงที่มันเป็นห้อยมาอย่างเงี้ยมันขาดใช่ไหม
ไม่ตัว safety ค่ะ
โอ้ safety ขาด
ใช่ตัว safety ที่เราใส่เป็นกางเกงอ่ะแม่
เปลี่ยนไง
แล้วมันจะมีหูให้ตัวห้อยนั่น
อืม
เออ
เกาะ เพราะ
มันขาดตรงนี้เหรอ
ใช่ขาดเลย
คือจะเปลี่ยนสายเสียงมันละเปลี่ยนไป
ปึดปึดเลยอ่ะ เปิดลง แล้วหนูร้องไห้ไม่ออกนะเพราะมันจุกมากหนูมาร้องไห้ตอนเขาอุ้มหนูขึ้นอุ้มลงเวทีอ่ะ
อืม
แล้วเขาไปห้องเอ็กซเรย์เขาก็แบบตัดชุดหนูออกเลยอะชุดหงฟ้าตัดออกเลยเพราะว่าหนูกระดิกหนูตีนขี้บ่อยเลย
มันแตกมันว่า
ทอนนี่แบบชาแบบเจ็บไปเบิดเลย
ให้ขึ้นอีกขึ้นบ่
วันนั้นไอ้แตมพาหนูขึ้นไหนไฮโดรลิกหนูสั่นอยู่เงี้ยหนูจับมันเต็มเอาลงเอาลง
เออ เออ
เป็นก็เลยกลายเป็นคนที่กลัวความสูงไปเลย
มันจำฝังใจเนาะ
ใช่มันกลัว
คนมัน
ก็เป็นตาย้านอยู่เนาะเขาจะ
คนมัน
พักแต่ว่า2 เดือน
แล้ววันนั้นแม่ขอเอ่ยชื่อนะคะแม่นกแกบอกว่าวันนี้มีไลฟ์สดเอาขึ้นสูงๆมันค่อยสวย
เออเออ
แล้ววันนั้นเอาขึ้นสูงมากปกติหนูไม่ได้ขึ้นสูงขนาดนั้นขึ้นจนสิจำข้ามสลิงอ่ะพี่น้อง บุ้มลงมาตอนแรกมันหมุนออกไปใช่ไหมพอ
ถือมือพร้อมตี เขา
มันหมุนออกไปหมุน
ใช้ไฟหรือเขาใช้คนหมุน โอ้
คน
ค่ะพอมันหมุนออกไปปุ๊บแล้ว
สู้มือเดี๋ยวคนหมุนเด้
ไม่รู้ว่ามันติดอะไรเขาก็เลยหมุนกลับมาแล้วเขาก็เลยหมุนอีกแรงๆปึ้งไปปุ๊ดเลย
มันเลยพุด
ใช่มันก็เลยปึ๊ด
มองกลางกลางหรือขอบซ้ายขวา
ขอบค่ะ เห็น
ปกติว่ามันเบาเนาะ
หนูจะเปิดคลิปให้ดู
มันตกเสียแป้นไหมหรือตกเสียพื้นปูน
แป้นใหม่ค่ะ
ครับมันเสียงแบบ
ปูนก็เรียบร้อย
กับบายบาย
บ๊ายบายเลย
ปิดตำนาน
ปิดตำนานกล้วยเปรมเลย
บอกขอบเวทียังสินะแม่เขาจะ
ยังมีคลิปอยู่หรอ
มี
บอกขอบเขิบเวที
เธอก็เก็บไว้ดูอย่างเงี้ยหรอเป็น วิดีโอในเป็นเรื่องเล่า
เป็นเรื่องราวเป็นเรื่องราวได้อยู่
ไอ้
รองเท้าส้นสูงแตกเลย
ปิ้วเลยเหรอ
ใช่แม่ เนี่ยเขาก็มาอุ้มขึ้นแล้วก็ไปเลยโชว์ก็ไฟก็ดับพึบลงเลย
เราสามารถโชว์ให้คนดูได้ไหมนี่
มันจะบล็อกไหม
เฟซบุ๊กนะเฟซบุ๊กได้อยู่
ไม่เฟ ได้อยู่
พี่น้องเอ้ย
กว่าจะเป็น
กว่าจะเป็นกล้วยเปรมเด้
ก็จะเป็น
บานาน่า
อ
กล้วยทับมาก่อน
บานาน่าโตเกียวมิวสิก
ใส่เธอจะใส่ What
ปุ๊บอึ้ง
นี่กว่าจะเป็นกล้วยคือผ่านมาเยอะมาก
ไม่ดีนะดีนะมันไม่มีออกไปเสร็จพื้นข้างหน้า
ไม่ คือจังบ่เป็นคนแหมคือจัง โอ้
กว่าจะเป็น
แต่ดูอย่างเงี้ยอาจจะดูเหมือนตกไม่สูงเนาะดู
สูงประมาณนั่งร้านประมาณ2 ชั้น
แต่สามสี่คนต่อกันเนาะสูงบละ
บึ้ม
แต่ขาไม่ได้หัก
อะไรนะคะ
ขาไม่ได้หักเพราะเอาเอวลง
ไม่ได้หักแต่ว่าใช่มันเอวลงแล้วทีนี้มันก็เลยหักใส่กัน
กระโดด
เชิงกรานมันก็เลยแบบอย่างนี้ใส่กันเลย
ถือว่าเป็นชีวิต ที่แบบว่ามีประสบการณ์เรื่องบนเวทีมา
ชีวิตหมอลำ
อันนี้คือจบนี้คือไม่ได้ไปรำต่อไม่ได้ออกอันนี้คือออกเลยที่กลับมาอยู่
2 เดือน
ยังไม่ได้ออกค่ะอันนี้ปีที่2เข้าไปปีที่ 2กลับมาอยู่ระเบียบเหมือนเดิมอยู่กับพ่อเหมือนเดิม
กลับมาอยู่มั้ง อ๋ออันนี้หลังจากนี้ค่อยออกไม่ได้ออกเพราะตกสลิงนะ
ไม่ได้ออกว่าตกสลิง
<laughs>
แล้วก็อยู่มาอีกประมาณ3-4 ปีเป็น 5 ปีอยู่ระเบียบมา5
ประมาณนั้นค่ะ เป็น 5 ปีใช่
อ๋อ
ปี
สัญญากับพ่อ5 ปีพอดี
อ่า บัตรที่นี่ก็เลย
สัญญา5 ปี
กว่าสิออกนี่ตอนสิออกจากระเบียบก็คือเกิดจากความ
น้อยใจตัวเองด้วย
ตัวเอง
ตนเอง
แล้วทีนี้มันเกิดการเข้าใจผิดโดยตัวเองก็ไม่ฟังคำอธิบายก่อนหน้านั้นหนูเป็นคนใจร้อนแล้วก็แบบไม่ฟังใครแต่ว่าตั้งแต่มีลูกมาเนี่ย
เออ อืม
เหมือนกับคนละคนบางคนกับแบบมาเมนว่าอุ้ยไปยุ่ใส่กับพ่อได้โดนดอกอีนางอันนี้นั่นสิ
อืมอืม
อืม
คืออยากจะบอกทุกคนว่าแบบ คือยอมรับนะว่าในอดีตอ่ะไม่น่ารักจริงๆนี่แหละพอเราย้อนกลับไปดูกลับไปคิดใช่ด้วยวัยด้วยเราไม่น่ารักจริงๆแต่ว่าตอนเนี้ย
ด้วยวัยไหมด้วยวัยไหม
ด้วยวัยที่เราโตขึ้นแล้วก็มีครอบครัวมีลูกอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินเราที่อดีตเลยเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วเอาปัจจุบัน
ถ้าย้อนกลับไป ตอนนั้นเราก็ยังอายุด้วยอายุแล้วก็วุฒิภาวะไหม
ใช่ใช่
ร่วมบอก
ถูกด้วย
เขาสามารถสอนน้องตอนนี้โตเกียวมิวสิกเป็นอยู่เอาไม่ใช่โตเกียวมิวสิก กำลัง
ใช่
มีเด็กรุ่นใหม่เกิดขึ้นอยู่ดีกว่า
วัยเท่าเธอตอนนั้นเลย
ใช่ครับว่า
ใช่วัย
ถูกต้องไหม
วัย20หน่อยๆกว่า
เออ
ประมาณนั้น
แล้วตอนนี้ยิ่งโตเกียวมิวสิกมีแต่คนหุ้มล้อมเนี่ย ถ้าวันนี้พูด เป็นรุ่นพี่แบบอยากจะบอกน้องๆว่ายังไงแบบน้องๆน้องหนุ่มน้องสาวทั้งหลาย
ที่ผ่านประสบการณ์เนี่ย
อยากให้นิ่ง นิ่งดีกว่าแล้วก็แบบเชื่อผู้ใหญ่ดีกว่า ประมาณเนี้ย
คำว่าผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อน
เวลา ยังใช้ได้
เออ
ยังใช้ได้เลยค่ะ ทุกๆอย่างเลย
บางทีเขาผ่านมาก่อนเราไม่จำเป็นจะต้องไปผ่านเหมือนเขาเนาะเขาก็เรียนรู้จากเพื่อนเอาก็ได้
ยังใช้ได้ทุกอย่าง ใช่ หมายถึงคือ
กับฟังหูไว้หูฟังเพื่อนมา
เราผ่านมาก่อนเราไม่อยากให้น้องประสบแบบนั้นแบบต้องแบบพูดแบบนี้ดีกว่า
เออ
อยากให้น้องนิ่งดีกว่า
ทำประกันชีวิตไว้ด้วยจ้า
ประกันอุบัติเหตุ
ใครได้
อู้ น่าจะลูกนะคะ
ลูกคือแต่โตเกียวเขามีประกันอุบัติเหตุทุกคนนะ
น่าจะลูกเลย
ถ้าตกลิฟต์
บัด
อ๋อใช่ใช่มีประกันอุบัติเหตุ
ตกอะไร
บัดทีนี้ออกจากระเบียบแล้วขยี้ได้ไหมหนีน้อยใจ
ได้ได้ไม่
น้อยใจใคร
เรื่องเพลง
เออ
เพลงเต้ยเพลงเต้ยเพลงใหม่
แต่
เออ
อันนี้พูดมาผ่านมาแล้วไม่มีอะไรนะ
ใช่
ใช่ไม่
ไม่ใช่ว่าไปโยงไปดราม่าพูดในเศร้าเต็มไปหมดนะ
ไม่เคลียร์แล้วเขาก็ไปหาทีมงานระเบียบเขาก็ไปหาได้ปกต
เออ ไปได้
ทุกวันนี้ก็จะไปมาหาสู่คุณพ่อก็ยังเป็นพ่อเป็นลูกกับ
ปกิติ
เป็นครอบครัวเหมือน
ปกติไม่ได้เป็นยังกันเด้
หนู
เดิม
ต้องเตรียมตั้ง
ออกแล้วหนูออกแล้ว
เผื่อเขาตัดเฉพาะแค่เมื่อกี้นี้แล้วไปลงพรุ่งนี้ออกทุกช่องนะเธอ
อย่าตัดเฉพาะสั้นๆนะคือ
ได้จะได้ตามไปอยู่
ตอน หนูออกหนูไม่ได้แบบน้อยใจพ่อนะ
เออ
แม่พ่อก็คุยกับหนูปกติตอนออกเป็นยังไงมีงานไหมตอนที่แบบหนูอยู่ไหทองคำอย่างเงี้ยหรือออกจากไหทองคำแล้วหนูมีงานไหมถ้า วันนี้ว่างไหมมาช่วยพ่อหน่อยอย่างเงี้ยมาช่วยงานพ่อนี้พ่อหนูก็ไปเหมือนเดิม
แต่ที่ออกจากระเบียบแล้วไปใจต่อ
ก็หนูพักประมาณเดือนหนึ่งค่ะก็
แม่เขาขอจานร่องเดี๋ยวบอกเขาจะให้เขาอยู่ดอก
อาจารย์ประจักษ์ชัยก็มาท้าบทามไปอยู่ด้วย
นี่บอก
ก็มีออกเพลงออกอะไรกันแล้วอุ้ยอย่าตัดดับไปด่ามาได้ค่ะ <laughs> นั่นแหละ
ลามาอีกแล้ว
เสียดังมือเสียดัง
เออ
เออ
เออเอาอีกแล้วบอก
เก่าๆ
อ่ะออกจากระเบียบแล้ว
อันนี้เราประวัตินะย้ำไม่ได้มาพูดให้ใครเสียหายนะย้ำประวัติ
อ่ะ
ไม่
ทุกอย่าง
ประวัติความเป็นมา
FC โตเกียวบางคนอาจจะยังไม่ได้รู้ลึกรู้จริงอะไรเงี้ยอ่ะ
ใช่
ไม่รู้เลยแหละเพราะว่าบางคนเขาไม่ได้ติดตามหมอลำบางคนนะ
ใช่ใช่บางคนก็ไม่รู้
แล้ว เราก็ไปอยู่กับ
อาจารย์ประจักษ์ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
อาจารย์ประจักษ์ชัย
ก็เขาก็จะมีดราม่ามาว่าเออแบบ ไปผับก็กินเหล้านั้นนี้อาจารย์ก็เลยไม่เอาโน่นนี่นั่นคือหนูไปขอคืนสัญญาอาจารย์ค่ะหนูเกรงใจแกเพราะว่าเวลาหนูไปงานผับเงี้ยหนูกินเหล้าเยอะแล้วเนี่ยมันกลัวมันเสียภาพแล้วศิลป
เออ
บริษัท
ใช่กลัวเสียภาพบริษัทแล้วคือแบบ feel แบบ ยกตัวอย่างเช่นน้องลำไยน้องยูกิอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาทำภาพแบบมาดีมากใช่
เขาเป๊ะ เขาเป๊ะจริง
ซึ่งเราใช่ซึ่งเราไปอย่างเงี้ยเขาเข้าไปอย่างเงี้ยเราก็แบบ
อืม
อันนี้ดีกว่าเขาก็เลยแบบเป็น feel ดาบางคนก็บอกว่าบางคนไม่รู้เรื่องเขาก็จะบอกว่าใช่สิกินเหล้าอาจารย์ก็เลยคืนสัญญาทำงานแบบนี้อาจารย์ก็เลยคืนสัญญาอะไรประมาณแต่ตามจริงอะหลังไมค์อะคุยกับแกว่าเออแกก็เข้าใจนะคะแกไม่
ช้อนกลาง
หลังแกไม่กักอะไรเลยแกก็คืนสัญญาให้ดีๆเลย
ก็เลยหมดสัญญาแล้ว
ก็เลยไม่ได้หมดไม่ได้แก
คืนสัญญาเรียบร้อย
ไม่มี
คืนไม่มี
แล้ว
ไม่มี
สัญญาก็เลยรับอิสระ
อ๋อ พูดตัวแกน่ารักแต่ใจดีมากเลยเนาะ
มาประมาณ เดือนหนึ่งแล้วก็ เลยนี่แหละค่ะ
ไม่แต่ต้องบอกก่อนแต่ต้องบอกก่อนนะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางคนบอกว่าเอ้าคันไม่มีปัญหาเรื่องกินเหล้าคือว่าเศร้ากินเหล้า
ก็เลยมีน้อง
บางคนมันอาจจะไม่ตรงจริต
ใช่
บางที่ตอนนั้นก็อาจจะเป็นแบบนั้น
ใช่
มันมวนแบบนั้น
มันสนุกไว้แบบนั้นใช่
มันมาแบบนั้นเออ
คือบางที
ด้วย สถานที่ด้วย
ด้วยสถานที่ในผับที่หนูรับงานมาแล้วด้วยแฟนคลับที่ตอนนั้นที่ติดตามเรา
เออ อ่า มันมาอย่างนี้
บางทีเจ้าของร้านโทษนะคะบางทีเจ้าของร้านโรคจิตนะเห็นเราเมาแล้วชอบนะหัวเราะแบบสะใจอะไรประมาณนี้มีนะคะมี
เออเออ
<laughs>
เอาจริงๆม
เอออ่ะก็มีมา
ี
เข้าใจเข้าใจ
บ้างเออก็มีมาบ้าง
บางทีหนูเคยมีร้านหนึ่งไม่เอ่ยชื่อร้านเป็นเพื่อนเป็นร้านเพื่อนหนู
อืม
เหมือนจ้างเราไปมอมเหล้าเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ
เออเอามวนเอามวน
ร้องเพลงใช่ร้องเพลงก็ทำไมกูจ้างมากูเป็นเจ้าของร้านอะไรประมาณนี้แล้วก็เปิดฟรีคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ไม่ได้ขายบัตรอะไรประมาณนี้ใครอยากมาดูก็มาดูอะไรประมาณนี้ใช่เอามาจอยใช่
เอามาจอยนี่แหละมาเจอเพื่อนนี่แหละ
อืม
เราเป็นวันเกิดเจ้าของร้านด้วยก็แค่นั้นเลยค่ะ เสียบบอด
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นอย่างค่ะ
ฉันคืออันฉันใส่ฉันใส่กันเนี่ย
โอ้ก็ว่าเป็นอย่างว่าเป็นอย่างว่าไม่ไผเป็นโรค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามีไม่ช้อนกันไหมเอาไปช้อนกลางกันหนึ่ง
เขาขายของบริษัทสัมผัสต่อ
ไม่ก็คือใครสนใจปลาร้าวันนี้ ปลาร้าวันนี้ก็คือ เป็นแพ็คเนาะแม่